อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าใส่ถ่านแล้วจะเปิดติดไหม มาค่ะ มาลุ้นกัน เปิดยังไงอะ สวยงามไหมคะ ว้าว เลิศปะลา